ก่อนรับฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สักขึ้นลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ที่ติดตามรายการคุยกันวันละนิดนะคะ วันนี้ตอนเช้า เจอกันในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ <coughs> วันนี้ก็จะนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับอาการแพ้กุ้งมาฝากกันนะคะ แต่ก่อนจะเอามานำไปฟังสาระน่ารู้ จะเล่าให้นิดหนึ่ง เมื่อสมัยตอนที่ดิฉันอยู่ประถมหก อ่า ปีอยู่ปหกนะคะ ดิฉันก็ช่วงนั้นที่ดิฉัน อ่า เป็นช่วงอาหารเย็นที่ อ่า ดิฉันได้กินเกี๊ยวกุ้งค่ะ แล้วก็บังเอิญบังเอิญว่ามันคันตามตัว ตามมือตามเท้าแล้วก็ อ่า ตาบวมด้วยค่ะ แล้วก็มีอาการไอหายใจไม่ออก เหมือนเขาฉีดอะไรนะ ฉีดเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉีด ฉีดอะไรอะไรซิลินสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ก็นั่นแหละค่ะคือเหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังเมื่อเมื่อเมื่อตะกี้นี้นะคะ ถ้าหลังจากนั้นน่ะก็มีคนไปเจอแล้วก็พาไปกินยานะคะ ก็เพื่อนคนนั้นเขาก็ถามว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า ดิฉันก็เลยบอกเขาไปว่าเออเป็นอะไรก็ไม่รู้ตาบวมแล้วก็รู้สึกว่ามันไอทีๆอะไรเงี้ยแต่คำแต่แรกๆอะตอนที่กินไอติมตอนนั้นหลังจากที่กินเกี๊ยวเสร็จมันจะมีอาการคันตามตามเนื้อตามตัวกันแล้วก็ตาบวมแล้วก็พอตาบวมปุ๊บเนี่ยอาการจะแบบเหมือนเหมือนกับว่ามันหายใจไม่ออกอะมันจะไอได้ตลอดเวลานะคะแล้วมันคับมันคล้ายๆคัดจมูกด้วยหายใจไม่ออกเงี้ยนะคะเลยเลยไปนอนทีนี้เขาก็เลยอ่าคุณครูเขาก็เลยให้ยามากินนะคะเอาละค่ะเราจะมาดูวิธีอ่าทำยังไงให้หายแพ้กุ้งกันนะนะคะว่าเอ่อหายแพ้กุ้งแล้วจะกลับมากินกุ้งได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปฟัง
ห้านาฬิกาเก้านาที
สาระน่ารู้กันก่อนที่จะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ
ไทคิว พื้นที่ว่าขนาดไฟล์เสียงขณะนี้หกจุดปุ่ม
อ่ะลืมไป เดี๋ยวหลังจากสาระน่ารู้แล้วมาเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
แพ้กุ้งจะหายแพ้ได้ไหม หลายคนที่เคยเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารทะเลอย่างกุ้งมาก ต้องน้ำตาตก เพราะจู่ๆก็มีอาการแพ้กุ้งขึ้นมา ทั้งที่เป็นตั้งแต่เด็ก และแบบที่เพิ่งมีอาการแพ้เอาตอนโต คำถามที่หลายคนสงสัยคือ คนที่แพ้กุ้งจะสามารถกลับมากินกุ้งได้ตามปกติโดยไม่มีอาการแพ้ เรียกง่ายๆว่าจะหายแพ้กุ้งได้ หรือไม่ สนุกเฮลมีคำตอบจากรามาแชนแนลมาฝากกัน แพ้กุ้ง จะหายแพ้ได้ไหม พศ พยทิชา ฤกษ์พัฒนาพิพัฒน์ สาขาวิชาโรคภูมิแพ้อิมมูโนวิทยา และโรคข้อ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวว่า ก่อนที่จะทราบกันว่าคนที่มีอาการแพ้กุ้ง จะกลับมากินกุ้งได้ตามปกติได้ หรือไม่ ต้องดูที่ลักษณะของอาการแพ้กุ้งที่เกิดขึ้นกันก่อน อาการแพ้กุ้งรุนแรง อาการแพ้กุ้งรุนแรง หรือเฉียบพลัน นั่นคือ กินปุ๊บ มีอาการแพ้เกิดขึ้นปั๊บ โดยอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้ ได้แก่ มีลมพิษ ผื่นแดง ผื่นคัน หอบ แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก อวัยวะต่างๆมีอาการบวม ปวดท้อง ท้องเสีย ช็อก หมดสติ คลื่นไส้ อาเจียน หากกินกุ้งแล้วมีอาการดังกล่าว ไม่สามารถกลับมากินกุ้งซ้ำได้อีก ต้องหลีกเลี่ยงจริงจัง หากเป็นอาการแพ้กุ้งที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยเฉียบพลัน และไม่ได้อาการเกิดขึ้นอย่างที่กล่าวมาข้างต้น มีความเป็นไปได้ว่า อาจไม่ได้แพ้กุ้งตั้งแต่แรก แต่แพ้สิ่งอื่นๆที่อาจมาพร้อมกุ้ง หรือแพ้อาหารอื่นๆที่ไม่ใช่กุ้ง แต่รับประทานไปพร้อมกัน แพ้กุ้งสายพันธุ์หนึ่ง เลี่ยงไปกินกุ้งอีกสายพันธุ์หนึ่งได้ หรือไม่ อีกคำถามที่คนชอบกินกุ้งสงสัย บางคนมีอาการแพ้เฉพาะกุ้งบางสายพันธุ์ บางคนแพ้กุ้งตัวเล็ก แต่ไม่แพ้กุ้งตัวใหญ่ บางคนแพ้กุ้งแม่น้ำ ล็อบสเตอร์แต่ไม่แพ้กุ้งตัวเล็กๆ ถ้าเป็นเช่นนี้จะสามารถรับประทานกุ้งสายพันธุ์ที่ไม่มีอาการแพ้ต่อไปได้ หรือไม่ คำตอบคือ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจกับแพทย์ และได้รับการยืนยันแล้วว่ามีอาการแพ้กุ้งอย่างแน่นอน จะแพ้กุ้งทุกสายพันธุ์มีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีอาการแพ้กุ้งแค่บางสายพันธุ์ แต่เราจะรู้ว่าเราเป็นกลุ่มที่มีอาการแพ้ทุกสายพันธุ์ หรือบางสายพันธุ์ได้ ต้องได้รับการยืนยันผลตรวจจากแพทย์เท่านั้น ตัวเราเองไม่มีทางรู้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้น หากเป็นกลุ่มที่มีอาการแพ้อย่างรุนแรง ไม่แนะนำให้รับประทานกุ้งทุกสายพันธุ์จนกว่าจะได้รับการยืนยันจากแพทย์จริงๆว่าแพ้กุ้งแค่บางสายพันธุ์จริงๆเท่านั้น กินยาแก้แพ้ดักไว้ก่อน จะกินกุ้งได้ไหม คนที่แพ้กุ้งหลายคนใช้วิธีกินยาแก้แพ้ดักก่อนล่วงหน้า แล้วจึงเริ่มลงมือกินกุ้ง โดยหวังใจว่าฤทธิ์ของยาแก้แพ้ที่กินเข้าไปก่อนจะช่วยไม่ให้เกิดอาการแพ้กุ้งหลังกินได้ คำตอบคือ หากเป็นผู้ป่วยที่มีอาการแพ้รุนแรง มีอาการแพ้เกิดขึ้นทันทีหลังกินกุ้ง จะไม่สามารถกินยาแก้แพ้ก่อนกินกุ้งได้ เพราะยาแก้แพ้ไม่สามารถบดบังปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันรุนแรงได้ และเสี่ยงอันตรายกว่าเดิม เพราะผู้ป่วยที่เชื่อว่ากินยาแก้แพ้แล้วจะไม่เป็นอะไร อาจกินกุ้งมากขึ้นโดยไม่ได้ระมัดระวังตัวเอง อาการแพ้กุ้งแบบนี้เป็นอาการที่เกิดจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากภูมิคุ้มกันของร่างกาย ที่จำอาหารที่แพ้ไม่มีวันลืม แสดงว่าไม่มีวันที่จะกินได้อีกไม่ว่าวิธีใดก็ตาม แพ้กุ้ง หรือไม่ได้แพ้กุ้ง ผู้ป่วยบางรายอาจไม่ได้มีอาการแพ้กุ้งอย่างที่ตัวเองเข้าใจ โดยอาการที่พบได้ในคนไทย คือ โรคลมพิษเรื้อรัง ที่ผิวมีอาการแพ้ไว อาจมีผื่นขึ้นหลังการกินกุ้ง หรืออาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการกินกุ้งเลยก็ได้ อาจเป็นอาการแพ้จากอาหารทะเลโดยทั่วไปที่อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ง่ายกว่าอาหารชนิดอื่นๆ อาจมีผื่นขึ้นหลังกิน หรือไม่กินกุ้งก็ได้ หากเป็นอาการแบบนี้ สามารถกินยาแก้แพ้ก่อนกินกุ้งได้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อลดอาการผื่นขึ้นจากการระคายเคืองที่เกิดจากอาหารโดยทั่วไป ซึ่งอาจไม่ใช่แค่กุ้งเท่านั้น กล่าวโดยสรุปคือ คนที่แพ้กุ้ง ต้องรู้อาการของตัวเองว่ามีอาการแบบไหน มีอาการรุนแรงเฉียบพลัน กินกุดเป็นปั๊บ และเป็นทุกครั้งที่กินกุ้ง หรือไม่ ถ้าใช่ ก็ควรหลีกเลี่ยงการกินกุ้งไปตลอดชีวิต ไม่สามารถหายแพ้ได้ แต่หากไม่ได้มีอาการรุนแรง แพ้บ้างไม่แพ้บ้าง ต้องเข้ารับการตรวจให้แน่ใจกับแพทย์เท่านั้น เพื่อให้ทราบว่าแพ้กุ้งจริง หรือไม่ และหาทางรักษาอย่างถูกวิธีกันต่อไป เพื่อจะได้กลับมากินกุ้งได้อย่างสบายใจ ขอขอบคุณ ข้อมูล รามาแชนแนล
ค่ะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับสาระน่ารู้ใน ในเรื่องของการแพ้กุ้งนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็หลังจากที่ห่างหายจากการจัดรายการไป หนึ่งวันเต็มๆนะ นะคะหนึ่งวันเต็มๆ ก็หวังว่า คนจะ เอ่อ มีความสุขบางคนก็มีความสุขกับชีวิตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ เมื่อวันจันทร์ก็เป็นรายการคุยกันวันละนิดคลิปพิเศษที่มี เพื่อนๆสามคนที่จับ นะคะ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่อง การชอบไม่ชอบแบบไร้เหตุผลแล้วก็ เรื่องการนินทาว่าไร้ผู้อื่นนะคะ เอ่อวันนี้อาจจะไม่พูดอะไรเยอะมาก ค่ะอยากจะบอกว่าใครที่รู้ตัวนะคะ ก็ เอ่อ เปลี่ยนสมัยนะคะ นี่ก็ ต่อไปก็จะใกล้ๆจะ ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ใครที่รู้ตัวก็ หยุดนะคะ ไม่จะไม่เอ่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือใครก็แล้วแต่นะ นะคะ ก็ ขอให้หยุดเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามคือ จะต้องมีความเมตตากรุณาต่อกัน แล้วก็ข้อสำคัญนะคะ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนนะ ในเรื่องของความใจเย็น และความอดทนของแต่ละคน นะคะ ดิฉันพยายามอดทนมากพอที่จะไม่ตอบโต้ ในเรื่องที่คนอื่นนินทาว่าร้ายดิฉัน แต่พอมันหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าก็ต้อง มีการเริ่มที่จะ คิดบัญชีเป็นรายไปแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มที่จะคิดบัญชีเป็นรายไป นะคะ เอ่อ ค่าถ้า ในสิ่งที่ดี ยังพอรับได้ค่ะ แต่พอ รับหลังมา ก็นั่นแหละค่ะ มาหลายรอบแล้ว ดิฉันก็ไม่อยากจะพูด เพราะเห็นว่า เอ่อคุณคนนั้นเขาเป็นรุ่นพี่ แต่อันจริงก็ไม่ได้หวังอะไรจากใครนะคะ ไม่ได้หวังอะไรจาก ใครมาก นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะก็ เอาเป็นว่าใครที่รู้ตัวนะจะไม่เอ่ยชื่อ นะคะแล้วก็จะไม่เข้าข้างใคร อย่างที่บอกจะพูดตรงกลางเสมอ นะคะ ขอให้หยุดแล้วก็จบเพียงแค่นี้ นะ ใครที่รู้ตัวก็หยุดซะ เลิกซะ นะคะ แต่ถ้าไม่หยุด ก็เห็นจะต้องคิดบัญชีเป็นรายๆไปแล้วล่ะค่ะ นะคะ เอาค่ะเอาเป็นว่า ขอตัวลารายการแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้
ห้านาฬิกาสิบแปดนาที ไฮคิว พื้นที่คณะหยุดปุ่ม
สวัสดีค่ะ